อย่าลืมอัปเดตนะคะว่าข้อสอบมสธ.ยากไหม แล้วพี่ทำได้หรือเปล่า ก่อนจะไปเรื่องทำได้หรือทำไม่ได้ ขอรีวิวว่ายากไหมก่อนนะครับ ข้อสอบที่ออกมาค่อนข้างตรงกับในหนังสือ ที่ทางมสธ.มีให้เราเลยครับ ถ้าเราอ่านครบ จับใจความสำคัญได้ สอบได้แน่นอน อย่างวันนี้ที่สอบไปจะเป็นวิชา 10111 ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และ 10141 วิทยาศาสตร์ครับ วิชา 10111 ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ข้อสอบค่อนข้างง่าย โจทย์สั้นและมีแค่ 100 ข้อ คิดว่าผ่านแน่นอน แต่กลายเป็นวิชา 10141 วิชาวิทยาศาสตร์ กลายเป็นวิชาที่ยากเนื่องจากอ่านหนังสือได้ไม่ทัน แต่สามารถบอกได้เลยนะครับว่าข้อสอบออกจากในหนังสือแน่นอน แต่รายละเอียดที่ต้องจดจำค่อนข้างเยอะ ถ้าเลือกเรียนมสธ.ลงเทอมละ 3 วิชา ต่อให้อ่านแค่วันละ 1 บทก็ทันแน่นอนครับ เพราะแต่ละวิชาจะมีเพียงแค่ 15 บทเท่านั้น มีเวลาให้เราอ่านทบทวนอย่างเหลือเฟือเลยครับ แต่เทอมนี้ชะล่าใจไปหน่อยบวกกับมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นมากมายทำให้อ่านหนังสือได้ไม่ครบ ขอฝากความหวังไว้ที่ภาษาไทยพรุ่งนี้นะครับ วิชา 10151 คิดว่าน่าจะผ่าน เพราะวันนี้ก็เตรียมอ่านสรุปซ้ำอีกหนึ่งรอบแล้วครับ